สวัสดีค่ะ พบกับแทมมี่ใน Creative and go Studio นะคะ สร้างคอร์สออนไลน์ง่ายนิดเดียวค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่แทมมี่ยังคงพูดถึงโปรแกรม Zoom ค่ะ โปรแกรมที่นิยมใช้กันมากเลยสำหรับคนที่ทำคอร์สออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือว่าติวเตอร์นะคะ แต่ว่าหลายๆ คนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าโปรแกรม Zoom แบบฟรีเนี่ยใช้ได้แค่ สี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่กำลังตัดสินใจว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราจะเพิ่มนะคะ เพิ่มราคาแบบจ่ายรายเดือน เดือนละ สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญดีหรือเปล่านะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราใช้โปรแกรม Zoom แบบเสียเงินแล้วเนี่ยนะคะ จะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นจากโปรแกรมฟรีบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ
เราสามารถเข้ามาดูนะคะในส่วนของ zoom dot us slash pricing นะคะ ตรงนี้เพื่อเปรียบเทียบโปรแกรมฟรีกับโปรแกรมแบบจ่ายเงินกันค่ะ แต่ในที่นี้พี่แทมมี่จะขอพูดถึงแบบจ่ายเงินที่เป็นโปรเท่านั้นก่อนนะคะสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะใช้โปรแกรมแบบจ่ายเงินดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาจะตัดเป็นแบบรายเดือนค่ะ เดือนละ สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ ต่อเดือนนะคะ เป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาทนะคะ ถ้าใครคิดว่าจะต้องสอน หนึ่ง ครั้งเนี่ยมากกว่า สี่สิบ นาที จริงๆ พี่แทมมี่ก็คิดว่าก็คุ้มนะคะ ที่จะซื้อแบบเป็นโปรนะคะ แต่ในคลิปนี้พี่แทมมี่จะให้ดูค่ะว่า แล้วมันมีฟีเจอร์อื่นๆ อะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างแรกนะคะ ที่พี่แทมมี่พูดไปแล้วก็คือเรื่องของข้อจำกัดเรื่องเวลา ถ้าเป็น Zoom แบบฟรีเนี่ยจะใช้ได้แค่ สี่สิบ นาที แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นแบบโปรนี่นะคะ จะสามารถใช้ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างเช่น Custom Personal Meeting ไอ ดี นะคะ ก็คือสามารถกำหนด Meeting ไอ ดี เองได้ แล้วก็ Password ก็ตั้งเองได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โปรแกรมแบบจ่ายเงินเนี่ย ก็ยังมีพื้นที่เก็บที่เป็นระบบคลาวด์นะคะ สามารถเก็บในระบบคลาวด์ได้ถึงหนึ่งกิกะไบต์ค่ะ ในรูปแบบของ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบจ่ายเงินเนี่ย เวลาเราบันทึกนะคะ เวลาเราเก็บบันทึกการประชุมเนี่ย เราจะต้องเก็บในคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ หรือเป็น external hard disk ที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ถ้าแบบจ่ายเงินเนี่ย เขาก็จะมีตรงนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูหน้าตาโปรแกรม Zoom แบบจ่ายเงินแบบโปรกันนะคะ โดยที่ของพี่แทมมี่เนี่ยซื้อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาเหมือนปกติเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องที่บอกว่าตั้ง meeting ไอ ดี คือตรงนี้ค่ะ เราสามารถกำหนด meeting ไอ ดี แล้วก็กำหนด password เองได้นะคะ ซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเป็นโปรแกรมฟรีตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ อันนี้กดเข้ามาดู new meeting ค่ะ หน้าตาหน้าตาเมนูข้างล่างนี้ก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีที่เพิ่มขึ้นมาคือ breakout room ตรงนี้นะคะ แล้ว breakout room คืออะไรมีประโยชน์ยังไงนะคะ breakout room ก็คือการจัดกลุ่มนะคะให้กับผู้ร่วมสนทนาเป็นกลุ่มย่อยนะคะ อย่างเช่นถ้ามีสมาชิกนะคะจำนวนเยอะ อย่างเช่นถ้ามี ยี่สิบ คนเนี่ย เราก็สามารถซอยเป็นกลุ่มย่อยนะคะ เป็นกลุ่มละ ห้า คนก็ได้นะคะ ได้เป็น สี่ กลุ่มนะคะ เพื่อให้ทำการแบบช่วยกันคิดหรือว่า brainstorm อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้โปรแกรมฟรีจะไม่มีนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ โปรแกรม Zoom แบบจ่ายเงินเนี่ยยังมีตรงนี้ด้วยนะคะ ยังมีไลฟ์การไลฟ์ใน Facebook ได้ด้วย แล้วก็มีการไลฟ์ผ่าน YouTube ก็ได้นะคะ อันนี้โปรแกรมฟรีก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ที่เห็นหลักๆก็มีเท่านี้ค่ะสำหรับอื่นๆก็จะเป็นข้อปลีกย่อยนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่ว่าที่พี่เจมี่พูดมาเนี่ยจะเป็นจุดใหญ่ๆหรือที่เห็นหลักๆนะคะ ที่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อโปรแกรม Zoom อยู่นะคะ
สำหรับใครที่มีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Zoom นะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปหน้านะคะ พี่ทัมมี่ก็จะมีเรื่องของการตลาดออนไลน์ แล้วก็การสร้างคอร์สออนไลน์มาฝากกันอีกค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ